สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และนี่ก็คือรายการ ROJOR GAMER นะครับผมอยู่กับผมโรเจอร์นะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Army Men RTS กันอีกแล้วนะครับโว้เย่ ไม่ลืมจะโอเยนะครับ mission 14แล้วครับอะไรเนี่ย สคอเช็ด ทุบอะไรแม่งไม่รู้โอเค mission 14 กด play เกมไปเลย อันนี้ไม่มี new available นะครับผม ก็ไปปรับเสียงมาแล้วครับ เสียงเกมแม่งไม่ดังเลยนะครับผมมีแต่เสียงผมนี่แหละที่ดัง ขนาดพูดเบาๆแม่งดังชิบหาย ไมค์ผมนี่มันไม่รู้เป็นไรนะครับ ขออภัยด้วยครับผม
Well, I guess this is the end of the line.
ฟังไปนะครับ ขอไปหาน้ำมากินแป๊บหนึ่งครับ
We're not far,
ฟังไปนะ ครับ
but I don't see any way into the base.
อ๋อพาสาวไปเข้า ไปดูหนังโป๊มิยาบิโถ่ย
Looks like we're not the first to go searching. <laughs> Dip me in chocolate and call me tasty. Blintz is holding the Queen Ant captive.
That must be how he controls them.
If you can free that queen, it could mean an end to the ant opposition. Or it could mean one more thing nipping our behinds. It's up to you, Sarge. But it might be a risk worth taking.
โอเคนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ตัดคลิปนะครับพอดี คือผมไปหาน้ำมันนานเกินไปอะไรเข้ามาเนี่ย ฆ่าแม่งก่อนเลยโอเค เราได้สร้างอีกแล้วนะครับผมเอาแล้วเป้าหมายนี่คืออะไรวะ ไอ้สลัดนี่กูไม่รู้เป้าหมายมันคืออะไรวะ What the fuck man What the fuck man ท่านผู้ชมครับ ไม่รู้มันก็มาว่าเป้าหมายมันคืออะไรไม่รู้นะครับผม add back space ดิสลัด กูเพิ่มเหมือนเดิมถ้ามันสร้างได้กูเพิ่มเหมือนเดิม เป้าหมายมันคือเอาอะไรบอ นี่ครับกดจนชินนะครับผม โอ้โห 40,000แล้วพอแซฟมี คราวนี้เราเพิ่มไฟฟ้าบ้างนะครับผมโอเค Ctrl C ไปครับกดโอเคไปครับ Ctrl B ครับ Ctrl B เรื่อยๆครับ โอเคครับต้องขออภัยด้วยครับทำการใช้สูตร ช้าหน่อยนะครับผมโอเค ก็มาสร้าง HQ เหมือนเดิมสุดตรงไหนแล้วเนี่ย โอเคสุดตรงนี้ก็สร้างตัวนี้แหละครับผม โอ้ชักช้าจังวะ คือยังไงล่ะขึ้นรถไฟไปเหรอหรือว่าอะไรวะ อ๋อไปตามรางว่างั้น อ๋อ เข้าใจอ๋อเราต้องเดินไปตรงนี้เนี่ยอ๋อ คืออะไรไม่รู้ครับแต่ดูแล้วไม่ชอบ รอมันสร้างไปก่อนนะครับผม แอร์เวย์ เฮ้ยอะไรวะกูเพิ่งเห็นเนี่ยโอ้ถ้ากูไม่เดินมากูไม่เห็นแน่นอนในสลัด Dark Zone โอเคสร้าง4ตัวไปเลยครับผม ไอตัวนี้มีใช่ไหมบาแลก สร้างควบคู่กันไปเลยเนี่ย ประชิดไอ HQ แม่งเลย เฮ้ยใครมาอีกวะ ไอสลัดอย่ามาพึ่งอย่ามาทำของกูนะ ไอสลัด machine gun ตายไปซะมึง โอ้ทั้ง walker ทั้งไอตัวเหลืองในไอนี้ Dark Zone เนี่ยแบตเตอรี่ What the fuck อย่าพึ่งกูยังไม่สร้างตัวเลย ให้กูได้ตั้งตัวตั้งตนตั้งต้นตั้งมั่นฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฟันไฟก่อนเพื่อน Super HQ ต้องอัพนี่เหรอต้องอัพไงเนี่ย อ๋ออัพได้เลยว่างั้น สร้างอะไรต่อไม่มีอะไรสร้างอ๋อสร้างป้อมครับป้อมตรงไหนดีล่ะเนี่ย อ๋อเอาตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยว ป้อม สองตรง ไอ้ฟัด อะไรเนี่ยทำไมมันไม่สู้แล้วเนี่ยไอ้สลัดผักเอ้ย ไอ้แม่งมาทุกทางเลยครับผม สรุปคือกูอยู่ตรงกลางใช่ไหม ตังมีเยอะแต่แม่งสร้างช้าชิบหาย ไอ้ชิบหายสร้างช้ามาก กูสร้างแกลาดได้ยัง สร้างได้แล้วนะครับโอเคเราก็สร้างเลยครับเราพ่อตาลิบินอยู่แล้ว สร้างแกลาดป้าย โอ้โหมันเป็นทางชันก็สร้างแนวไหนวะกูอยากรู้เหมือนกัน โอเคสร้างป้อมเฮ้ยอย่าเพิ่งมาตีป้อมกูนะเว้ย ป้อมกูกำลังสร้างอยู่เยี่ยมอย่างนั้นแหละเพื่อน อย่างงั้นอันนี้ไม่มีอะไรทำใช่ไหม มาตั้งป้อมตรงนี้เว้ยเพราะกูไม่ไปตรงนี้อยู่แล้ว ไอ้นี่คืออะไร ไม่ใช่ดิ ไม่ต้องเดินไปมึงอะ สร้างดีครับ มาอีกแยะมาอีกแยะมาเยอะชิบหาย ไอ้สลัด
Base under attack.
โอ้โห แม่งตีป้อมแรงชิบหาย โอ้โหตีป้อมกูเกือบตาย what the fuck อ้าว หลุด คืออะไรหลุดต้องขออภัยด้วยครับพอดีมันหลุดแป๊บเดียวเท่านั้นครับผม เฮ้ย เอ้าทำไมแกลาดไม่สร้างวะ super HQ นี่ไม่ใช่ เออซูเปอร์บะเอ้ยเอา เออ กดวางตรงนี้นะมึง โอเควางตรงนี้นะมึง ตรงนี้นะมึง โอเค ไปวางตรงนั้นนะเว้ย โอ้ ผมเริ่มปวดหัวแล้วทำไมมันไม่สร้างล่ะครับ แกลาดเนี่ย สร้างดีครับ ก็สร้างตรงนี้ดีครับ เออ สร้างไป เรามาคุมตรงนี้ดีกว่าครับ ตรงนี้แม่งเหลือน้อยแล้วเลือด สร้างไปน้อง สร้างสิ รออะไรเล่า อ๋อ มันหลีกทางกัน โอ้โห ให้เกียรติกันมากเลย แล้วทำไมกูไม่สร้างนี่ล่ะครับ เออ เสียเวลากูหมดแล้ว แล้วเราก็จะพบกับ machine gun หลายๆตัวอีกครั้งนะครับผม ใช้สูตรยันคลิปสุดท้ายเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห นี่ยังไม่อัพ super duper HQ อ๋อ อัพ อัพ อัพไป อยากอัพก็อัพไปมา นี่ครับ ป้องกัน guard tower นี่ อันนี้วิ่งบนเลยครับเนี่ย วิ่งบน guard tower <laughs> วิ่งบนแบบ ไม่ให้ใครมาเข้าใกล้เลย เรียงกันอย่างกับขบวนการ5สีเลยนะมึงเนี่ย super duper HQ กำลังอัปเกรดอยู่ อันนี้ได้แล้วใช่ไหม โอเค ก็สร้าง medic ไป